สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โจรเหลี่ยมโจรครับไว้ฮะ
ปีค่ะ
มังครับ
แม็กครับ
โพสจ้า
ครับผมในโจรเหลี่ยมโจรนั่นก็คือว่าพวกเราทั้งสี่คนนั้นจะต้องไปปล้นบ้านครับและภายในบ้านนั้นจะมีของมีค่าอยู่หนึ่งชิ้นถ้าโจรคนไหนที่เก็บไปแล้วเนี่ยเขาจะต้องเหลี่ยมครับเขาจะไม่บอกแน่นอนว่าเขาได้ของมีค่าไปเมื่อเราค้นบ้านหลังนั้นจนเสร็จแล้วนะครับเราจะมาหากันว่าใครกันนะที่ได้ของมีค่าไปแล้วไม่บอกเพื่อนและถ้าเกิดว่าเราโหวตโจรเหลี่ยมโจรออกไปได้เนี่ยพวกเราก็จะเป็นฝ่ายชนะครับแต่ถ้าเกิดเราหาโจรเหลี่ยมโจรไม่เจอเราจะโดนโจรเหลี่ยมโจรฆ่าทิ้งครับผมวันนี้พวกเราพร้อมที่จะไปปล้นบ้านกันหรือยังครับ
เนี่ย แย่จริงๆพร้อมแล้วค่ะ
ผมยิงคนแล้วครับ
อืม
ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะฮะว่านี่เป็นความสนุกเท่านั้นนะครับห้ามลอกเลียนแบบนะฮะอย่านำไปทำในชีวิตจริงเพราะมันไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยนะครับผมนี่เป็นแค่ความบันเทิงเพื่อให้ทุกคนสนุกสนานเท่านั้นครับผมแต่ก่อนที่พวกเราจะไปเหลี่ยมกันนะครับวันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่ามีใครคอมเมนต์และคิดเห็นยังไงกันบ้างในตอนแรกนะฮะจากเซอร์
ถูกครับ
underscore สิบเก้า เอส ดับเบิลยู ชอบคอนเทนต์แนวนี้มากเหลี่ยมดีฮ่าฮ่าฮ่าอืม อย่างนี้นี่เองนะฮะข้อความจากมะนาวโมกิ underscore โปกลาซางชอบมากถ้าถามว่าเหลี่ยมขนาดไหนตัวเท่าบักเอิกเลยเหมือน roleplay เป็นโจรจริงๆเลยฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> นิดหนึ่งนิดหนึ่งตัวบักเอิบเลยเหรอข้อความจากปีศาจตัวน้อยพี่ไว้คือหัวเราะสะใจเวอร์พี่บีคือไม่เนียนเลยแต่ก็สมที่เป็นพี่บีอันนี้ด่าหรือชมวะเนี่ยเอ็นดูพี่บีที่พยายามแก้ตัวให้ตัวเองสนุกมากเลยค่ะชอบมากๆข้อความจากชานิเชนใคร create เกมนี้เนี่ยจึ้งมากกลับมา mass แน่โอ้โหขอบคุณมากเลยครับคอนเทนต์นี้มังเป็นคนคิดครับผมข้อความจากโป underscore นิกรู้สึกว่าสนุกดีครับแต่ผมรู้สึกว่าดูแป๊บเดียวเองจบเร็วทั้งที่สิบแปดนาทีเองโอ้ยขอบคุณมากฮะก็มันมันได้เท่านี้จริงๆนะเอาล่ะพร้อมปล้น
ครับผม
ครั้งที่แล้วนะได้ของมีค่าไปแล้วไม่ยอมบอกเพื่อนนะ เฮ้
กำลังจะบอกแต่ตอนนั้นเจ็บคอ
เฮ้ ยโอ้ยรอหน่อยเด้เดี๋ยวของมีค่าไปแล้วก็
เอ้ยอะไร อะไร โถ่เอ้ย
นี่อีกอะ เริ่มค้นเลยแล้วกัน อุ้ย ไม่ใช่แฮะ เฮ้ยเดี๋ยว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 ตกลงก่อนตกลงก่อนตกลงก่อน
อ่าอีอืออีอาอีอืออีอาอีอืออือ
ตกลงก่อนดิ เราเพื่อความล่องเพื่อความไว อะไร
<laughs>
มันไม่ใช่ ของมีค่าไม่ใช่ว่าจะเป็นแค่ไดมอนด์
ฉันก็ไม่ได้คิดว่ามันใช่หรือไม่ใช่นะสิฉันก็แค่คิดว่า
ทำไมทำเป็นเปิดกล่องแล้วขำกันฉันเห็นฉันเก็บไปแล้วเมื่อกี้
อืมเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บก็ดีแล้ว
เอางี้นะเพื่อความว่องไวนะเราเราไปคนละหลังไหมเพื่อที่จะปล้นไวๆเดี๋ยวเจ้าของบ้านกลับมาแล้วเราปล้นไม่หมดนะ
โอ้จริง
เออ
อืม
เอองั้นจะขอบ้านหลังนี้แล้วกันนะ
มันมันมีครบเหรอมันมีแค่สามหลังนี่
เอ้ยทำไมได้ยินเสียงไว้ขำอ่ะ
เอ้าประตูมันล็อกนี่หลังเนี่ย
แม็ก
หลังนี้มันล็อก
แม็กพี่ได้ยินเสียงไว้ขำอ่ะ
มันเข้าไม่ได้
เอ๊ะนั่นสิฉันก็ได้ยินเหมือนกันนะแปลกๆนะ
เฮ้ยหลังนี้เข้าได้นะเพื่อนเข้ามาหาของกันดีกว่า
อุ้ยเจอกุญแจ
เจออะไร
กุญแจบ้านซ้าย
บ้านนั้นแน่เลยไปไปขายบ้านไปขายบ้านไปขายบ้านกัน
แต่กล่องไม่หา
เฮ้ยยังไม่ใช่เหรอเนี่ยหลังนี้ นี่ก็ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย
หาอะไรอยู่เหรอ
นี่ก็ไม่ใช่
หาของไปเรื่อยอะนะ แต่ไม่มีอะไรหรอกมัน
ตีเนียนไปก่อน
ไม่เห็นเจออะไรเลย
แน่แน่ บอกก่อนว่าไว้น่าสงสัยที่สุด
ทำไมรอบนี้โบยฉันแล้วไงฮะตีกันไม่ได้โบยฉันไง
แน่
ไม่เจอเลยเลยอ่ะข้างบนขนาดขึ้นไปนะยังไม่มีเลย
ใช่
ไม่เชื่อ
ยังไม่เห็นอะไรเลย
มาดูดิข้างบนอ่ะ มีกล่องเพียบ ไปดูดิไม่เชื่อ
ขึ้นได้ด้วยเหรอ
หลังเนี้ยฉันค้นไปแล้วบีเจอกุญแจ แล้วเราก็ไปเปิดกุญแจกันห้องกุญแจมีอะไรปะเมื่อกี้ใครได้เข้าห้องกุญแจปะ
อืม
ยังไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ
ไม่ได้เข้าเลยอะ
อ้าวแล้วใครเข้าอ่ะ
อ้าว
เฮ้ เจบี้ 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 เจบี้
ใครเรียกเสียงแหลมแหลม
วิ่งหนีทำไมอ่ะ
ไม่ได้หนีหาของ
เอ๊ะกลับมาคุยก่อนดิประตูไอ้ห้องที่เปิดที่มันล็อกอยู่อ่ะ
ฮะ อ่า
เจออะไรเปล่า
ไม่เจอ
อ้าว มีคนบอกไปค้นแล้วไม่เจอมันใช่เหรอ
มันล็อกอยู่ตรงไหน
ก็ไปค้นกับโฟสอยู่ที่โฟสไป
อ้าวแล้วโฟบอกไม่ได้ค้น
อันแน่แน่
ห้องไหนอะไม่เห็นไปกับโฟนเลย
นี่ไงห้องเนี้ยประตูล็อกห้องเนี้ย
ก็บ้านเนี่ย
ห้องไหนโฟนยังไม่ได้เข้ากับพี่บีเลย
คฤหาสน์หลังเนี้ย
ก็บ้านหลังเนี่ย
บ้านหลังนี้แล้วห้องไหน
เนี่ย ก็บ้านหลังเนี้ยเลย
ไม่ก็เนี่ยแค่เปิดเนี่ยก็ประตูเนี่ยห้องกุญแจเนี่ย
อ๋อเหรอ
ก็เราไปด้วยกันอยู่แล้วโฟสบอกว่าแน่แน
อ๋อเหรอ อ๋อโอเค
โอ้โห
่
ก็ไม่รู้
เกือบแล้วนะเกือบแล้วนะเกือบเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วนะ
เออ บ้านหลังนู้นใช่ไหมปลดล็อกอะ
ไม่ต้องมาโบยไม่ต้องมาโบย
ไม่ใช่หมายถึงว่าที่ปลดล็อกอะบ้านหลังนี้ใช่ไหม
แต่บาง
ใช
ถ้าบ้านหลังเนี้ยโฟนไม่ได้เข้าโฟนแค่
่
ไม่ฉัน
ไปแอะแอะพี่บีเล่น
ฉันลองสังเกตอ่ะมันบ้านหลังบ้านหลังเนี้ยกับหลังเนี้ยกล่องมันไม่ค่อยมีนะบางห้องอ่ะมันเยอะมากเลยอ่ะ
ๆบางห้องมันไม่มีกล่องเลยด้วยค่ะ
เก็ตปะ
อืม
ที่น้องเข้าไปดูอ่ะน้องเข้าห้องนี้เข้าบ้านหลังนี้ไปคนเดียวตอนแรกจริง
ฮ่าหมู่บ้านคนจนน่ะ
ฉันได้กุญแจจากเธอฉันก็เลยมาบ้านหลังนี้
แต่บ้านหลังเนี้ยน้องไม่ได้เข้า
เธอไปเก็บกุญแจในกล่องเองไม่ได้จากฉันอะไร พูดให้มันดีๆ
ไม่หลังจากที่ฉันได้กุญแจฉันก็ไปเจอเธอแล้วก็มาบ้านหลังนี้
เธอน่ะเข้าไปในบ้านกับฉันแล้วก็ไปเจอกุญแจ
บ้านหลังไหนที่ไปเจอกุญแจ
ก็ใช่ไง
บ้านหลังนี้
อ๋อคือสองหลังเนี้ยฉันไม่ได้ไปค้นแบบไม่ได้ไปค้นเยอะๆอะ
ฉันไปค้นหลังนี้ข้างล่าง โอ้
หมดเวลาขโมย
ยากเลยแฮะรอบนี้ ใคร
ไม่มีมูลเลยอ่ะ
ใครกันที่เอาของไปแล้วไม่บอกเพื่อน
แล้วเพชรอันนั้นไม่เกี่ยวใช่ไหม
อืมกล่องก็ยังอยู่นี่
ใช่กล่องยังอยู่เหมือนเดิมไม่น่าเกี่ยว
อ่าแสดงว่าไม่ใช่อ่ะ
ฉันว่าโฟร์มุบมิบ
ไหนพูดมาสิ
มุบมิด
ไหนพูดมาสิ
ถ้าพี่บีโบยโฟร์แบบเนี้ยแล้วโฟร์โดนฆ่าตุยอะพี่บีจะเหลือพลเมืองที่จะช่วยพี่บีได้น้อยลงนะอันนี้พูดตามตรงจริง
แอบยิ้มมุมปากอยู่ฉันรู้
ๆนี่มันเป็นแบบเรื่อง ที่แบบ สามารถตุยได้เลยนะคะไม่ใช่เรื่องตลกขบขันนะคะ
ฉันว่าโฟร์เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ
เหลือเวลาแค่ two minutes
ฉันลองจับพิรุธแล้วมันก็ยากนะ
ใช่ไหม ได้
แม็กแม็กไหนลองพูดสิ
แต่โฟร์อะอย่าว่างั้นงี้งนเงี้ยเลยนะ
ไหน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 พยายามกลบเกลื่อน พยายามหาวกลบเกลื่อน
อ่ะ ครั้งที่แล้วที่เธอโบยฉันก็เป็นเป็นไงล่ะฮะ
ไม่รอบนี้พี่บีโบเยอะจัง
ทำไมตัวฉันเด้งจังเลยอ่ะ
ไม่ได้โบยฉันกำลัง น่ะ
ทำไมรอบนี้
เธอหยิบของไว้หนักใช่ไหม
อืม
แต่รอบนี้พี่บีโบยจริงนะแปลก
<laughs> ไม่มั้ง
เอ้
ไม่ใช่
ย
รอบนี้ไม่มีมูลเลยนะ
เอ้ ยสงสัยอีกแล้วครั้งที่แล้วก็สงสัยครั้งนี้ก็สงสัย
เธอเข้าไปคนเดียวแล้วมีใครตามไปไหม
เธอตามหลังไม่ใช่หรอ
ฉันตามไปหลังจากนั้นอีกตอนที่เธอเปิดประตูกับโฟร์น่ะ
ไม่มีอ่ะ
ๆไม่มีเพอโฟนไม่ได้เข้าไปด้วยโฟนเข้าไปแซวเฉยๆว่า
อืม
แน่ๆอะไรโฟนก็ไปของโฟน
น่าสงสัย
ฉันรู้สึกว่าโฟร์อะเก็บมาก่อนแล้วรีบมาหาฉันเพื่อจะหาเพื่อน
เอาดีๆนะเก็บมาก่อนคือเก็บที่ไหนก่อน
แต่แม็กก็พูดน้อยน้อย
อืม
ไอ้บูไหลไม่ได้เก็บกล่อง
หาวอย่างเดียว
ถึงเวลาโหวตครับ
เลย
ในเวลาโหวตแล้วล่ะ ยากชิบ อืมโหวตละ
เฮ้ย
และคนที่โดนโหวตเยอะที่สุด ชาคุกันบีครับ
เอ๊ะไม่ใช่ฉัน
โชคดีนะโจรเหลี่ยมโจร
โชคดีนะฆาตกรไล่แน่
อะ
สวย
ปะ
แล้ว
ปะ ปะ เฮ้ยแม็กโฟร์เปล่าวะ โฟร์ชัวร์เลย ฮัลโหล
ฉันไม่อยากพูดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินนายแน่ๆเลยแต่แต่จะจะตีฉันใช่ไหม
ทำไมอ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โฟร์ โฟร์ โฟร์เป็นเป้าอ่ะ โฟร์ โฟร์ โฟร์เป็นเป้าอ่ะ โฟร์ โฟร์เป็นเปล่า ฮัลโหลไอ้โฟนมันควักดาบไอ้โฟนมันควักดาบ แม็กอยู่ไหนเนี่ยฮัลโหล แม็ก
ฉันอยู่ ในบ้านว่าไง
โฟนควักดาบเว้ย แม็ก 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 ไปไหน ไปไหน อะโฟนโฟนไปไหนแม็กมันเป็นนะ
อะไรนะ
แม็กมันเป็น
ไม่ไม่ได้เป็น
จริง
โฟได้ยิน น่ากลัว
โอ้อุตส่าห์รู้ทันเมื่อกี้รู้แล้วว่าพี่ไว้เป็นแน่ๆเลยเลยไปหนีที่ซ่อนแต่ได้ยินเสียงโฟร์วิ่งมาก็เลยงงว่าเอ้ยหรือโฟร์เป็นจริงวะได้ยินเสียงโฟร์นิดนึง
ใครโหวตฉัน
เป็นอะไรอ่ะ
คุณโหวตผิด
อ่าผมโหวตพี่ไว้
ก็พี่บีมาโวยสงสัยโฟทำไมอ่ะโฟก็เลย
มันก็ต้องสงสัยไปก่อน
แล้วประ แล้วประเด็นคือโจรเหลี่ยมน่ะเอาป้ายเอาป้ายโจรเหลี่ยมมาให้ฉันดูด้วย
ต่อ
อืมนี่นายเปล่า
มา
เรียหมอ
ฉันอยู่หน้าบ้านตลอด
อืม อืม
อืม
ให้รู้นะ
<laughs>
<laughs> ขอบคุณนะของ
หยามมาก
ของมีค่าที่ที่จะขอแล้วกันนะ อ่ะครับเราไปปล้นบ้านหลังต่อไปกันดีกว่าครับทุกคน let's go อ้าวมาแล้วเหรอถึงแล้วเหรอ
ๆถึงแล้ว
โอ้ยนายเนี่ยนะดู
อ๋อ
อะ
ตึกสิดูตึกถึงนานแล้ว
เอา เอา
ฮะ
ปะโท
เอาบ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 า
มันมีตึกเดียวมีตึกเดียวเข้าก่อน
เฮ้ยรอบนี้มันจะปรึกษาอะไรกันก่อนไหมอ่ะเผื่อมันเนียนกัน
ไม่ปึกเก็บแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมาดูแหมทำเป็นแยกตัวเองเจอก่อน
พูดหาเลยเหรอหาเลยเหรอ ไม่จะหากันเลยเหรอ
หาเลยเนี่ยเก็บแล้วด้วยเนี่ย
มันก็กันก็เนียนนะเดี๋ยวก็ไม่รู้เดี๋ยวว่าใครเป็นใครอ่ะ
อะ
จำไว้ก่อนละกันกล่องนี้กล่องนี้กล่องนี้
มันรู้มันรู้อยู่แล้วใครเป็นใครอ่ะ
เอหรือบางทีเนี่ย อาจจะต้องสังเกตให้ดีๆของมันหายไปบางจุด เนี่ยอย่างตรงเนี้ยมันก็น่าสงสัยนะอาจจะมีกล่องก็ได้ อืม
ไม่เห็นมีอะไรเลย
กล่องตรงนี้เปิดไปแล้ว
ถ้าเราอยู่ด้วยกันเราอาจจะ โหห้องเยอะมากอ่ะ
เราค้นไปก่อนแล้วกัน พี่บี
ใช่
ขึ้นเลย
อุ้ย
พี่ไว้เจอหรือเปล่า
อืม ฉันตามพวกเธอมาเนี่ยฉันยังไม่ได้เปิดสักกล่องเฮ้ย อ๋อโอเค
โกหกนะไม่ได้เปิดสักกล่องอ่ะ
พร้อมที่จะไปด้วยกันนี่คะ
อืมสร้างพยานหลักฐานเหรอ
ขึ้นมาเด
เฮ้ย
มาพี่ไว้ขึ้นมาดิ
กล่องหายไปปะเนี่ยห้องเนี้ยใครเข้ามาเนี่ยกล่องหายนะ
ห้องนี้ไม่มีกล่องค่ะหนูดูแล้ว
เอ๊
มาพร้อมหรือเปล่า ทำไมพี่พี่ค้นไวจัง
ไป
เฮ้ยทำไมกล่องมันหายหมดแล้วอ่ะ
ยังไม่ได้ขึ้นเลยนะชั้นเนี้ย
อันแน่
ยังไม่ได้ขึ้นเหมือนกัน
มีคนแอบมาเปิดประตูเรียบร้อยแล้วด้วยอันแน่
อ้าวแล้วใครเป็นคนเปิดอ่ะ
จะอยู่ห้องนี้เนี่ยอ่ะลองดูอ่ะลอง
แล้วทำไมเสียงพี่บีเหมือนมีพิรุธเลยอะ
เงียบนะเงียบนะ
เอาขึ้นมาแล้วเหรอ
ว่างเปล่าว่างเปล่าหมดเลยเนี่ย
อืม มี
เนี่ยแม็
มาแม็กขึ้นมา
กล่อง
กแม็กอยู่ข้างบนก็ว่าอยู่มาหาว่าฉันค้น
ชั้นบน เออ
เอ๊ะ
เอ๊
มา
เฮ้ยตรงนี้มันมีกล่องแต่ข้างล่างไม่มีกล่องนะเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวไปสังเกตสิ
ะ
มามาทุกคนขึ้นมาค่ะจะปลดล็อกทีเดียว
เฮ้ย เอ้ ยมันมีกล่องแต่ตรงนี้ไม่มีกล่องอ่ะ มาจัง
มาแม็กจะขึ้นมาเปล่าแม็กจะขึ้นมาเปล่า
อ่าขึ้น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 
อื
อ่า เราได้กุญแจชื่อว่ากุญแจดาดฟ้ามาแล้วเราจะทำการไขกุญแจละ
ม เอาเปิดดิ เอาเข้าคนเดียวอีกดู
เข้ามาเลยค่ะ อ้าว ไม่เห็นจะมีอะไรเลยอุ้ยมีมีกล้อง อย่างไม่ใช่
ฮันแน่เปิดแล้วรีบไปเลยนะมีอะไรเปล่าอ่ะ
กลัว
ใช่
กลัวโปแตก
โค้ดเหรอ
ไม่ใช่เจ๊เบียร์ดิเปิดแล้วรีบออกเลยอ่ะแบบมันเหมือนได้เจออะไรสักอย่างอ่ะ
อ่า <laughs>
เอ๊ะไม่เจอนะ
ไม่เจอ รีบคนรีบออก
โอเค
แม็ก
ฉันว่านะ
แม็กทำไมกล่องหาย
กล่องไหนหาย
แม็กทำไมกล่องตรงนี้หาย
ไหน
มีทางขึ้นเหรอ
แม็กมี ทำไมกล่องมันหายอ่ะ
ทางไหนอ่ะ
ดูแม็กนี่ <laughs> แล้วทางนี้เลย
เฮ้ยทำไมกล่องหาย
เนี่ย
ฉันบอกเลยนะว่าฉันเนี่ยวางยาไว้เฉยๆนะนะ
อ่ะ วางยาได้ด้วยเหรอ
คืออะไร
ตัวคนที่เปิดกล่องเนี่ยรู้ตัวดีว่าของไม่ได้หายไปสักชิ้นนี่ฉันยังไม่ได้เปิดสักกล่องเลยต่างหากแล้วเฮ้ยเธอก็เป็นคนเปิดสองกล่องนี่เองไม่ใช่เหรอแล้วก็เก็บไปหมดเลยนี่กล่องนี้มันหายไปตั้งแต่แรกอยู่แล้วน่ะ
แม็กอย่าหาเล่นละครนะคะ
อืม
แม็กเล่นละครใส่แล้วล่ะค่ะ
อ่าเอาละโฟร์
เอารางวัลไปเลยค่ะออสการ์หรืออะไรคะเอาไปเลยค่ะ
เนี่ย
ขนาดนี้แล้วอะค่ะ
กล่องมันหายอ่ะ
ฉันสู้ไม่ไหวหรอกค่ะ กล่องมันหายจริงๆพี่ไว้แล้วพดไปเจอแม็กยืนอยู่อะแล้วให้พดพูดยังไงอะ
เนี่ย มันน่าสงสัยที่กล่องมันไม่วางที่เดิมมาดิ
เออ
เนี่ยมันมีแต่เนี้ยมันไม่มี
มันเป็นบั๊กหรือเปล่า
มันไม่มีบั๊กหรอกมันเป็นห้องที่แม็กขึ้นมาก่อนอ่ะ
คนที่ขึ้นมาก่อนเราคนแรกคือ
งงงิงงงงิงงงงิงอะไรกันน่ะ
อย่ามาแม็กเมื่อกี้ทำไมต้องใส่ร้าย
เดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ฟัง
ใช
ฉันด้วย
มัน
นี่ห้องเนี้ยที่ของหายไป
่เธอนั่นแหละพยายามจะใส่ร้ายฉันโฟร์
แล้วห้องเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย
มันเป็นกล่อง
ใครมามาเก็บเนี่ยกล่องเนี้ย
ไม่มันมองไม่เห็นหรือเปล่าเนี่ยมันเนียนมากเลย
อืมสร้างพยานหลักฐานนะ
ของมีค่าที่แท้จริงยังไม่ถูกค้นพบ
อ้าวเอา
อ้าว โอ้โหแล้วก็สงสัยกันมั่วไปหมดเลย
แมวแมว
เฮ้ย
เออแม็กเมื่อกี้ถือว่าเออแม็กเล่นละครใส่ทำไมล่ะ
ถือว่าเจ้าเจ้าอะนะเจ้าเจ้ากันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบ
ก็แม็กใส่เล่นละครใส่ฉันน่ะ
เจ้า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 
ขอโทษมันมัน
แม็กเล่นละครใส่ฉันทำไมอ่ะ
ของมีค่ายังไม่ถูกค้น <laughs> ช็อต feel จัด เฮ้ยของมีค่ายังไม่ถูกค้นอย่างนั้นเหรอแสดงว่ามันต้องอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง มันก็ไม่เห็นแล้วนะ
แล้วเราจะหาเจอได้ยังไง
นั่นนะสิ
แอนมันมันนั่นไง
เฮ้ย ทุกคน ไอ้แม็กอะ
ฮะ ไม่รู้
บางทีอะ แม็กมันอาจจะทำเป็นเปิดกล่องทิ้งไว้แล้วไม่เก็บหรือเปล่า
นี่ไงห้องลับ อะไร
แม็กอะมันเปิดกล่องแล้วมันก็ไม่ได้เก็บของ แล้วมันก็ทำเป็น
มันไม่เห็นจะมีอะไรเลยอันนี้พูดจริงๆจากใจ
ข้างบนน่ะมันอาจจะมีกล่องที่แบบมันมีสองชั้นน่ะที่ที่เหมือนแม็กมันค้นไวมากอ่ะแต่เราไม่ได้ขึ้นไปค้นเราเห็นว่าแม็กค้นแล้วก็เลยไม่ค้นน่ะจริงๆมันอาจจะซ่อนของไว้ในนั้นแล้วไม่ได้เก็บก็ได้นะ
เขาแอบฟังอยู่ชั้นสอง
แล้วจะ แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าชิ้นนั้นเป็นของมีค่า
เอาก็ทิ้งๆไว้ก่อนไงไม่มีใครรู้ไง
อ้าวหลงทางตั้งนานบ้าเอ้ย
ทำไมเธอโบยแม่อีกแล้ว
ไม่ได้โบยโอ้ยแผนแตกหมดแล้วโอ้ย
อ่า อ้าวแผน
น่ะ
เชื่อมันต้องมีสักห้องนึงแหละ ที่ไม่ได้ค้นน่ะ
แล้วมันหายไปได้
โอ้ยกล่องหลอกไงแล้วโฟคิดดูนะว่าถ้าขึ้นบันไดมามันต้องเปิดกล่องแรกกล่องสองกล่องสาม
อุ้ย
แล้วมันหายไปได้ยังไง
โอ้ยมันขึ้นมาก็หายไปแล้วนะไอ้หลอกปะโท
เธอเธอ เธอเห็นตรงนี้ไหม
ก็บอกไปแล้วว่าไม่มีใครเจอเมื่อกี้กล่องมันจะใช่ได้ยังไง
เธอเห็นตรงนี้ไหมเนี่ย
อืมอื
เนี่ย
อ
ม
คือมานี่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 
ืม
คือชั้นที่แม็กขึ้นมาแล้วเราไม่ได้ค้นเขามาค้นอีกรอบนึง
เออ
จริงๆอันนี้อันนี้จริงๆพูดจริงๆเลย
อืม
มันจะมีจำ
เขาใส่ไฟอะไรขนาดนั้นแล้ว
เฮ้ยมัน
มันก็บอกไปแล้วว่ากล่องมันไม่ใช่ยังไม่มีคนเจอปะโท
อืม
เจอแล้วตอนนี้น่าจะเจอแล้วล่ะคิดว่า คือช็อตที่เราค้นกันชั้นสองจำได้ไหม
ทำไมอ่ะ
แล้วสามกับสี่มีคนเปิดห้องแล้วอ่ะพวกเราก็เลยไม่ค้นกันใช่ไหม
อืม
นี่คือชั้นสาม
ทุกคนมารวมตัวกันตรงนี้กล่องหายไปไหนเนี่ย
ฮะ
อ่ะ
ไว้ลองอุ๊ยพี่ก็เลยเดินมาว่าไว้อุ๊ยอะไรแล้วกล่องก็หายไป
แล้วเธอได้ยินเสียงฉันเปิดกล่องไหมใช่ไหมไม่ได้ยินใช่ไหมเออ
ก็ไม่รู้ว่าเป็นแม็ก ไม่ได้ยิน แต่ว่านับวิแล้วไม่ถึงแปดวิ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันมันยัง
ที่จะมาเจอกันฮะ
มันยังไม่ถึงเอ่อ ฉากที่เราต้องมานั่งปรึกษา <laughs> เดี๋ยวไปปรึกษาต่อแล้วกัน
และสรุปมันถูกค้นพบหรือยัง
เออถามดิหรือไงหรือต้องรอรอเวลาหมดก่อนปะ
มันถูกค้นพบหรือยังคะ
ไม่เป็นไรมันก็คุยได้มันก็คุยได้
อ่าคุยได้นะโอเค
เดี๋ยวเราหมดเขาอาจจะเรียกไปรวมอยู่ดีอะ
เออ
ถ้าถ้าไม่มีคนเจอหรืออะไรอะเขาอาจจะต่อเวลาให้อีก
เออก็จริง
คือวันนี้ก็เล่นไม่จบหรอกเพราะว่าซ่อนลึกเกินของอะ
แต่มันหายไปไหนเนี่ย
ใช่อันเนี้ยหายจริงๆและไอ้ข้างบนน่ะดาดฟ้าตกลงมันหายหรือไม่หายที่มันเป็นรูโบอ่ะ
แม็ก
ก็บอกไปแล้วว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะถ้าบนดาดฟ้ามันใช่อ่ะ แล้วทำไมเขาถึงบอกว่ายังไม่มีคนเจอ
เออก็จริง
อืม
ทำไมทำไมถึงต้องโดนอะไรกล่องหายนี่เป็น
ไม่
เอ้ยทำไมไว้แปลกๆไว้
ของฉันหมดเลยเหรอ
ที่เรียกแม็ก
แปลก
เอ๊ะ
คือให้แม็กอธิบายเมื่อกี้
ทำไมอ่ะ
อันให้แม็กอธิบายเฉย
ก็ก็คิดดูถ้าถ้าบนดาดฟ้ามันใช่นะ
ๆพี่ว่าไว้แปลกๆแหละ
ถ้าบนดาดฟ้ามันใช่นะ
อื
แสดงว่า
มแกล้งลืม
เขาต้องไม่ปล่อยให้เวลาเพิ่มเขาต้องเรียกเราไปรวมละ
อ
เออเออเออืเข้าใจแล้วไม่ได้ทำก็ไม่ได้ทำค่ะ
ม
จะทำทำไม
อืม
จริงดาดฟ้านี่ถือว่าจริงเพราะตอนแรกดาดฟ้าของมันหายแล้วมีแค่โฟกกับแม็กไง
เสียใจ
เมื่อกี้เห็นไว้เข้ามาแล้วก็ร้องอุ๊ย
อืม
เธอแล้วเธอได้ยินเสียงเขาเปิดกล่องไหมมันไม่มีกล่องอยู่แล้วแล้วถ้าแล้วถ้าเขาอุ้ยปุ๊บแล้วเธอเข้ามากล่องมันจะควรจะหายไปเลยไหม
แต่ถ้าในช็อตเมื่อกี้ ก็จะอยู่แค่พี่ไว้กับพี่บีเพราะว่าโฟร์กับแม็กอยู่ข้างล่าง
ใช่แล้ว แล้วเธอตามเข้ามายังไม่ถึงแปดวิแล้วกล่องหายเธอคิดดูอะลองคิดดู
อ่ะ สองคนนี้ละสองคนนี้ละงั้นอะ หรือไง
ลองคิดดูเอ้าคิดดูก่อนเอ้า
ไม่รู้ว่าเถียงกันเลย
แม็กหรือไว้อ่ะ โพ
อ่ะ
พี่บีอีกคนไม่นับเลย
ส
แสดงว่าเจอแล้วโอเคตัด
<laughs> พี่บีไม่นับเลย
กำลังกลับไปที่รถ โอเคเปิดองค์ประชุมคือต้องบอกก่อนว่าไอ้ชั้นดาดฟ้าที่กล่องมันหายรูโบไปอ่ะมันไม่มีทางเป็นแม็กหรือโฟร์อ่ะในกรณีนั้นนะเพราะว่าสมบัติมันยังไม่ถูกค้นถูกไหม
อืม
แสดงว่าดาดฟ้าต้องไม่มีของมีค่าแต่หลังจากนั้นน่ะมันมีช่วงหนึ่งที่มีคนยังค้นตึกอยู่และมีพวกเราสามคนที่ออกมาข้างนอกแต่ขณะนั้นมันก็ไม่ใช่ว่าจะปั๊บเลยนะมันก็แบบใช้เวลาอยู่นี่แหละไอ้ช่วงนั้นต้องมีคนเจอของแล้วแต่ฉันไปเจอชั้นสาม
อืม
ชั้นสามเนี่ยเป็นชั้นที่มีรูโบอยู่และเป็นชั้นที่แม็กขึ้นมาค้นก่อนแล้วพวกเราอยู่ชั้นสองอยู่ พอเราเห็นว่าแม็กค้นไปแล้วพวกเราก็เลยเลยชั้นนั้นไปเลย
ถ้ามีรูโบและฉันค้นไปแล้วฉันก็ต้องเจอตั้งแต่ตอนนั้นแล้วสิ
ก็ขากลับไง
อืม
ขากลับที่ออกมาจากตึกฉันเห็นนายอยู่ชั้นสามแล้วไปมุมนั้นพอดีเลย
อืม
ฉันเดิน
เออใช่ ใช่ฉันไม่แน่นะว่า
ทำไมทุกอย่างมันดูแบบว่าทำไมทำไมดูเป็นเป็นอะไรที่แบบว่าโยนใส่
ไม่
โพส
โยนใส่โยนใส่รัวๆเลยน่ะ
ไม่ไม่ฉันขออธิบายนิดนึงคือฉันไม่แน่ใจว่านายเนี่ยเปิดกล่องทิ้งไว้หรือเปล่าแล้วไม่เก็บเพื่อเป็นการสร้างพยานหลักฐานแล้วหลังจากที่คนออกมาจากตึกแล้วอ่ะนายก็ไปที่ชั้นสามแล้วไปเก็บของตรงนั้นหรือเปล่าเพราะกล่องตรงนั้นมันหายไปและมุมกระจกตรงนั้นเป็นมุมเดียวกับที่ที่กล่องหาย
ชั้นชั้นสามฉันไม่ได้เก็บนะ
แล้วได้ไปไหมชั้นสามอ่ะ
ชั้นสามฉันเดินเข้าไปแล้วก็ดูว่าทางออกอยู่ไหนแล้วก็ลงทีละชั้นเลยลงเข้าทุกชั้นเลยน่ะเข้าเดินเอ๊ะไม่ใช่ทางออกลงไม่ใช่ทางออกลงไม่ใช่ทางออกลง
แต่ฉันมั่นใจอ่ะฉันว่าฉันใช่ฉันเห็นช็อ
คิดว่าไง
คิดว่าไม่ใช่ฉันแน่นอนตอนนี้
ตนั้น ฉันเห็นนายเปิดกล่อง
รู้จักคนที่คนอื่นคุยกัน
ไม่ใช่ฉันเหมือนกันฉันสงสัยสองคนเนี้ยแหละ
เออสองคนแกแหละ
ทำไมเหมือนทำไมเหมือนมีแผนการอะไรสักอย่างเลยที่ทำให้แบบว่า ไอ้เนี่ยโดนแน่ฉันรู้ว่าเขาอยู่ตรงนี้แล้วฉันจะวางแผนให้นายน่ะ
เออ ใช่รู้สึกมันเหมือนการวางแผนไว้อะ
โดน
ไม่คือไม่ได้วางแผนแต่แค่ออกมาจากตรงน้ำพุอ่ะแล้วเราก็มองขึ้นไปเห็นชั้นสามอ่ะแล้วเขากำลังเหมือนมือเขาก็หยับเหมือนเปิดกล่องอ่ะและไอ้จุดนั้นเป็นกล่องเป็นจุดที่กล่องหายพอดีอ่ะเนี่ยมันก็เลยเป๊ะอ่ะแค่นั้นเอง
อืม ชั้นสองปะ แม็กอยู่ชั้นสองปะตอนนั้นอะ
ตอนนั้นคือลงทีละชั้นแล้วมองกระจกอ้าวทุกคนอยู่ข้างนอกกันอ่ะลงทีละชั้นเลยเพราะไม่ได้ดูบันไดไง
มันจะเป็น
บันไดมันให้ลงตรงๆเลยมันไม่ต้องเข้าห้อง
มันจะเป็นชั้นสองนะ
นั่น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 
โอ้ ย
บันไดอ่ะ
ใจเย็นๆใจเย็น
คนรีบอะเข้าใจไหมคนรีบคนรีบค่อยๆเดินลงลงอะ
ไม่ บันไดอ่ะถ้าถ้า ถ้าลงอ่ะมันจะต้องลงเลี้ยวเลยปุ๊บเลยไม่มีทางที่จะเลี้ยวเข้าไปห้องอื่นได้ไง อันนี้อันนี้
เฮ้ยเวลาคนเขาคิดอะไรเพลินๆอ่ะเขาเดินลงเปิดประตูเดินลงเปิดประตูเอาไม่ใช่เดินเปลี่ยนทาง
อ่ะลองคิดดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิบสามปีฉันขอพูด
ไม่ใช่เปลี่ยนทาง
อ่ะ
ตอนที่มองไปอะแม็กอยู่ชั้นสอง
อ้าว สามไม่ใช่หรอหนึ่งสองสามนั่นน่ะชั้นสามน่ะ
ชั้นที่สองที่น้องบอกว่าแม็กอยู่น่ะเขาแอบฟังเราพูดอยู่
ถึงเวลาโหวตครับ
<gasps>
โอเค
ๆโอ้ย
ฉันตัดสินใจแล้วแล้วแต่พวกคุณเลย ฉันว่าฉันมั่นใจ ในหลักฐาน
Elephant W ถูกโหวตมากที่สุด และคุณจะต้องถูกผมยิง
สมบัติไม่นะ
เอาละ จะหนีไปไหนแล้วที่นี่มันไม่มีที่ให้หนีหรอกนะรู้ตัวเปล่า อาวุธกำลังจะมาแล้วสมบัติทั้งหมดเป็นของฉันในวันนี้
เห็นได้ไงอ่ะ
เฮ้ยมันก็ พาไปหาโฟซี่ <laughs> จะหนีไปไหนล่ะ เฮ้ยเรามาจบเรื่องนี้กันดีกว่านะ
เออบอย
โฟสอยู่บนดาดฟ้าขึ้นบันไดขึ้นไปข้างบนขึ้นไปดูเขาหน้าเขาสิ
<laughs> วิ่งไม่คิดชีวิตเลย
อ้ายไม่ขึ้นไปหาเพื่อนเหรอ
<laughs> วิ่งไม่คิดชีวิตเลยวิ่งไม่สนใจอะไรทั้งนั้น
ทำไมมันวิ่งช้าจัง
<laughs> วิ่งช้าจัง <laughs> ไปแล้วหนึ่ง
อืออ่ะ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 เอาละโฟสฉันได้ยินเสียงไต่บันไดกุ๊ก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 อยู่ด้านบนเธออยู่ด้านบนสุดสินะ ฉันได้ยินเสียงของคนกำลังหนีขึ้นบันไดไปดาดฟ้าด้านบนน่ะ
I'm sorry นะ
อะอะไรไม่ต้องพูดเป็นวิญญาณแล้วตายแล้ว โฟร์จะรอดไหม
อืมหนีไปไหนแล้วนะห้องเยอะซะด้วยสิตึกนี้น่ะ
เอาแล้วจังหวะนี้ลนแล้วลนแล้ว ไม้มันขึ้นไม้มันขึ้นบนหัว โอ้ยหาไม่เจอหรือเปล่า อุ้ย เอ้า ดันมาให้แม็กเห็นอีก โอ้ย อยู่เฉยๆก็รอดอยู่แล้ว ไม่เหงเงียบมากอ่ะ ตึง ลุ้น
น่ากลัว
<laughs> ฆาตกรไล่ฆ่า มุมเดิมเว้ย
อืมหายไปไหนแล้วนะหาไม่เจอเลย ฮ่าฉันน่าจะหาเธอไม่เจอแล้วล่ะจบกันแล้วสินะ
อย่ามาตลกค่ะ
เอ้ย ตึงอ่ะเอ้ยแม็กมาว่ะ
อย่ามาตลกค่ะ
เอ้
หาให้ตายก็
ย ขิงด้วย ไปก็ทันป่ะอ่ะ สิบห้าวิ เอาแล้วเจอแล้ว ตายไหม
เกือบแล้วล่ะเกือบเกือบแล้วเธอเกือบจะรอดแล้วล่ะถ้าเธอไม่พูดนะ
<laughs>
อืม
โอ้ยอีกเจ็ดวิ
เกือบรอดแล้วนะเกือบ
โอ
อุ้ยตายตาย้
รอดแล้วนะ
ยอ้าว แล้ว
ถ้าไม่พูดนี่รอดแล้วเนี่ย
อ้าวแล้วเนี่ยหายไปไหนอ่ะ
เอา
อ้าว
คือตายเพลินเหรอ
เขาหายไปไหนเนี่ย
เออ ฮัลโหล
แอบเนียน
วิญญาณโดนดึงไปในนรกแล้วเหรอ
ตกโลก
อ๋อ ขอสรุปแป๊บนึงได้ปะเมื่อกี้ไม่ยังไงอยากรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนของอ่ะ
โอ้
ของก็อยู่ตรงที่พี่บอกอะไร
ใช่ไหมแล้วแม็กไปเอาตอนนั้นใช่ไหมตอนออกมาใช่ปะ
โอ้
ฮะ
ขอโท
แม็กไปเอาตอนออกใช่ปะ
ษ
ผมเอาทุกชั้นอะ
ก็คือตอนสามสี่แม็กเปิดประตูทิ้งไว้เพื่อหลอกล่อไม่ให้พวกเรารู้เหรอ
ผมหาแหละแต่ผมหาแบบแบบนิดนึงแล้วผมก็ขึ้นเลยหานิดนึงก็ขึ้นเลยให้ดูให้แบบเหมือนมีของทิ้งไว้อะ เผื่อคนมาเจอของอะไรเงี้ยเราได้แบบว่าเราเราค้นไปแล้วเราไม่เจออะไรเงี้ย
ขอโทษได้ไหมล่ะ
ผมเปิดทิ้งไว้คือเปิดเปิดไว้สองชั้นมั้งเปิดประตูทิ้งไว้
ใช่ชั้นสามกับชั้นสี่พี่ก็เลยไม่ค้นเลยพี่กับบีวิ่งตรงขึ้นไปชั้นบนเลย
แล้วผมก็ขึ้นไปเปิดชั้นบนต่อเลย
ครับก็ได้เวลาแล้วฮะหวังว่าทุกคนจะชอบซีรีส์นี้นะครับผมก็ยังไงก็ฝากไปติดตามพี่บิ๊กแม็กซ์แซ่บๆได้ครับ
ครับผม Big Mac แซ่บๆทาง YouTube เลยครับ
ใช่แล้วแล้วก็พี่ ฟอร์ตี้โฟร์
ใช่แล้วค่ะ สี่สิบสี่ก็ขายคุกกี้นะคะ สามารถซื้อได้เลยนะคะ ตามช่องทางธรรมชาติ <laughs> ที่ไหนบ้างขึ้นเลยค่ะ ปึ้งปึ้งปึ้งค่ะ
และถ้าเกิดมีความคิดเห็นยังไงกับโจรเหลี่ยมโจรก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเหมือนเดิมฝากกดไลค์ subscribe แชร์กันด้วยนะครับเจอกันใหม่ตอนหน้านะฮะเออพี่มัง TikTok
อ่ะ
มังแอนเฟิร์น
ครับผม
ใช่แล้วถ้าเกิดมีความเห็นยังไงกับโจรเหลี่ยมโจรก็สามารถคอมเมนต์กันที่ใต้คลิปได้เลยนะครับเจอกันใหม่ตอนหน้าฝากกดไลค์ subscribe แชร์กันด้วยครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย